อ่า วันนี้ วันหยุด <coughs> ทริปแรกของผม เดี๋ยวมาดูกันว่า จะพาไปชมสถานที่ใด เดี๋ยวขอ ทานข้าวทานปลาก่อน แล้วค่อยทริปแรกของผม ไปไหนก็ไป เที่ยวมั่วทั่วไทย ถึงแล้วครับตลาดน้อย อ่า เดี๋ยว เลาะเลาะดูแหล่งท่องเที่ยว นี่คือจุดถ่ายภาพ ทำงานสำเพ็งแท้ๆไม่รู้นะครับ แท้ว่าแถวนี้มี งงจริงๆ นี่ถ้าไม่ได้เพจของท่าน พี เค อ่า เที่ยวมั่วทั่วไทยก็คง ไม่ได้มาถ่ายทริปแรก แน่นอน อืม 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 อ่า แนววินเทจ แนวอาร์ต อืม อืม อ่า ใครสนใจแนวนี้ มาได้นะครับ มาได้ ชุมชนชาวตลาดน้อยยินดีต้อนรับ เดี๋ยว ถ่ายท่านผู้ชมดูรอบๆ เดี๋ยวจะขอเก็บบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศ สักพัก สักครู่ ที่ซอยบ้านเก่าเพื่อนผมเองนะ เมื่อก่อนไม่มีแบบนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนผมยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขอเก็บ ภาพก่อนนะครับ ทุกท่าน พบกันอีกแล้ว เราก็มาเดิน ต่อนะครับ เดินต่อ ว่าที่นี่มีอะไรบ้าง <coughs> มีจุดถ่ายภาพเพียบ ก่อนจะถึงสถานที่แห่งนี้ วนทั้งสองรอบ แม่พระเจ้าจอร์จจริงๆ เก็บภาพซะหน่อยเดี๋ยวเก็บภาพซะหน่อย เดี๋ยวขอเก็บภาพซะหน่อย อ๋อมีคนเที่ยว เยอะมากเลยนะ อืม เดี๋ยวเดินเลยไปคงจะไม่ได้เก็บภาพขอเก็บภาพตอนนี้เลยแล้วกัน อืม อืม เดี๋ยวเดินเข้าไปดูในนี้หน่อย ศาลเจ้าโจซือกงนะครับ ที่นี่ ศาลเจ้าโจซือกง เดี๋ยวเก็บถ่าย แหล่งท่องเที่ยวเก็บ บรรยากาศเลยเลยเข้าไปไหว้ ไหว้ท่านซะหน่อยไหนๆก็มาแล้ว นี่นะครับตลาดน้อย ทำลานละแวกนี้แท้ๆไม่เคยรู้เลย <laughs> ว่ามีแบบนี้ ไม่เคยรู้จริงๆ วันนี้เหมาะกับสำหรับการถ่ายทำมาก ไม่มีน้อง ฝนมากวนใจ เดี๋ยวเดิน ขึ้นไปดู ไปชมว่ามีอะไร อ่าท่านใดอยู่ ใกล้หรืออยู่ไกล หรืออยู่ บริเวณแถบ นี้ก็มา เดินเที่ยวชมได้นะครับที่ ตลาดน้อย อ๋อนี่คงจะเป็นท่าเรือ อ่าเดี๋ยวขอ ไหว้พระก่อนครับ แล้วก็มาติดตามใหม่ เที่ยวมั่วทั่วไทย สวัสดีครับ เที่ยวมั่วทั่วไทย มาแล้ว เมื่อกี้ก็ไหว้พระ ไหว้ศาลเจ้าโจโซกงที่เรียบร้อย เดี๋ยวเดินชมต่อว่า ในตลาดน้อย มีอะไรบ้าง เนี่ยครับ สมัยเก่าๆ โอเค เดี๋ยวเดิน ดูไปเรื่อยๆว่ามี เดี๋ยวไปหาร้าน กาแฟกาแฟครับ ดื่มด่ำดีกว่า อืม มีแนววินเทจเพียบเลย แนววินเทจเพียบ โอ้ แนวนี้ไม่จัดไม่ได้ ไม่จัดไม่ได้สัก แหม มาร่วม meeting ไม่จัดไม่ได้ แหม เดี๋ยวขอจัดเสร็จ จัดแล้วค่อย เดินทางต่อ อ่า น่าจะซอยบ้านเพื่อนผมนะ ซอยนี้ อ๋อ มังกร สัญลักษณ์ชาวจีน อย่างน้อยก็ต้องเก็บ โอเค เดินไปเรื่อยๆ <coughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า กลัวไม่ใช่ เดี๋ยวมาพบกันครับ สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้ว เนี่ยครับสถานที่แห่งนี้นะครับ อ่าซอยบ้านเพื่อนเก่าผมแต่ย้ายไปแล้วเมื่อกี้ได้สอบถาม อ่าอาอาจงอาแจ้แถวนี้ เพื่อนผมย้ายไปแล้วไปมีครอบ ครอบครัวครอบครัวกันหมดแล้ว อ่านำภาพบรรยากาศ ริมแม่น้ำเจ้าเจ้าพระยาให้ชม โอเคครับ วันนี้ก็ จบ เที่ยวมั่วทั่วไทยไปไหนก็ไป เป็นที่เรียบร้อย ทริปหน้า จะไปที่ไหนโปรดติดตามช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 ม บาย มาอีกแล้วยัง ลืมไป ยังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์รถโฟล์กเต่า อืม เดี๋ยวเดินไปดูรถโฟล์กเต่า อยู่ตรงไหน อ่า รถโฟล์กเต่ารถโฟล์กเต่า อืม มีนักท่องเที่ยว เยอะเหมือนกันนะครับ ตลาดน้อย อ่าเดี๋ยวค่อยเข้ามาจุดนี้จุด อืม ดีนะครับตรงนี้ตลาดน้อยยังอนุรักษ์ของเก่าๆอยู่ เพื่อให้รุ่นหลังได้ ดูดูชมๆกันไป นี่คาเฟ่ รถโฟล์กเต่าตรงเขา
รถเต่าใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดินตรงไปทางนี้นะครับ
ครับผม
เดินตรงไปทางนี้แล้วเราเลี้ยวขวามันจะอยู่ด้านขวามือเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเข้ามาเข้ามามีในร้านนี้มี
เป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารแล้วมีพวกน้ำ อ่ากระพงกาแฟไหม
มีครับผม
โอเคเดี๋ยวเข้ามาจัด
ได้ครับยินดี
โฟกเต่า เข้ามาดูในในนี้ก่อนนะครับ วัดจีน นี่เป็นสระน้ำสระน้ำ เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูว่าความเป็นมาที่นี่เป็นยังไง อ่านี่ครับเห็นกันไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไป จุด ไคลแม็กซ์โฟกเต่า เราไปโฟกเต่ากัน โฟกเต่าเสร็จแล้วค่อยไป จัดกาแฟกาแฟ เข้า โฟกเต่าไปไหนวะ อืม อืม อ๋อ เราเดินเลยมา เราเดินเลยมาเมื่อกี้ถึงแล้วรถโฟกเต่า แหมมองแต่ซ้ายไม่มอง มองแต่ขวาไม่มองซ้าย นี่นะครับ การ ตรงคอนเซปต์เลยเที่ยวมั่วทั่วไทย เออขอเก็บภาพก่อนขอเก็บภาพก่อน นี่สถานที่แห่งหนึ่งในตลาดน้อย ร้านนั่งทานอาหาร นั่งกินกับ กาแฟกาแฟ แต่ดูแล้วจะ งบประมาณ แบกภาระกระเป๋า เราไปหาร้านธรรมดาดีกว่า ร้านธรรมดา โอเคตรงนี้เราจุดนี้เราเดินมาละ ไปหาร้านธรรมดา เดี๋ยวหลบรถหลบมอไซค์ก่อนครับซอยนี้ หาร้านธรรมดากินดีกว่า นี่ครับร้านชาโกโก้ อ่า กำลังจัดสแก้วก่อนเดินทางกลับ ราคารับซอฟสบายกระเป๋าสบายกระเป๋าสบายกระเป๋า โอเคจบรีวิวเพียงเท่านี้ โอเคครับนี่เรามาที่สุดท้ายแล้วครับ ก่อนกลับกลับจริงกลับจริงครับแวะก่อนศาลเจ้ากวนอู ไหว้ เจ้าพ่อกวนอูแล้วก็กลับ ถึงแล้วครับศาลเจ้ากวนอูเมื่อกี้ก็ได้ ไหว้ เทพเจ้ากวนอูเป็นที่เรียบร้อย วันนี้มีนักท่องเที่ยว มาเยอะพอสมควร เดี๋ยวถอดรองเท้าขึ้นไปดูว่ามีอะไร ไหนๆมาแล้วที่สุดท้ายเราก็ โอเคจัดไป อืม อืม อย่างวิวบรรยากาศริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาและศาลเจ้ากวนอู เดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไปนะครับไปชม ไม่รู้ว่าเดินเดินขึ้นไปได้ไหม เดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไป ที่สุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเดินถึงเวลากลับ ได้เวลากลับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกัน ไปชมวิวข้างบนด้านบน ให้ ท่านผู้ชมได้ ชมกันกับเพจ ไปไหนก็ไปเที่ยวมั่วทั่วไทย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  โอ้ของผลวิวสวยมาก เขาบอก วิวสวยมากเขาบอก เขาไหว้ไหว้ขอไหว้ก่อนครับ เดี๋ยวขอเก็บภาพตรงนี้สัก สองลูก แล้วก็จะเดิน เดินทางกลับ นะ ลองย้อนแสงกันหน่อยย้อนแสงแล้วมันจะโอเค ได้มุม work จะดี นี่เลย เป็นไงครับ อ่าทริปเที่ยว ไปไหนก็ไปเที่ยวมั่วทั่วไทยทริปแรกของพงดิต ในกทม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับทริปต่อไป ไปที่ไหน มาติดตามกันนะครับ จะลงทริปแรกทริปนี้ให้ ชาวเพจได้รับชมกัน กลับของจริงแล้วของแท้แล้ว ของมั่วๆทั่วไทยเนี่ย